ของแม่นะ
เห็นจ้า
สวยมากพี่น้องจ้าสวยมากเลย
ต้อมไปทำธุระ
แดงสุดขาจ้ะพี่น้อง
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
น้องเจอกันหัวเช้าๆเด้อจ้า พามาขุดเห็ดโคนหลวงเบิ่งจ้ะพี่น้องกำลังสวยๆเลยจ้ะสวยมากเลย แกงพอดีแซ่บเลยจ้ะพี่น้องจ้ารุ่นนี้เบิ่งจ้ะพี่น้องหลายบ่หลายพี่น้องมึงเอาเด้อจ้ะพูดนะเจข้างพี่กันยังเด้อจ้ะพี่น้องยาย
สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อมาพบมาพ้อกันอีกแล้ว
ขุดเห็ดโคนหลวงจ้ะมานี่หรือเห็ดปวกขาวนะจ๊ะเนาะพี่น้องทางใต้เพิ่นห้องนะจ๊ะอีคิวสวัสดีครับยังอะลูก
ครับ
ดอกสวยมากจ้ะพี่น้อง
น้องเซี่ยวก็มาด้วยจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยถ่ายรถจากแม่นะลูกเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเผื่อยายเพิ่นเมื่อยจ้ะพี่น้องบ่ต้อมบ่ได้มานำเด้อจ้ะพี่น้องมานี่สวยนะยายมื้อนี้พาตะกร้าลูกใหญ่มาเด้อจ้ะพี่น้องมาลุ้นกันจ้าว่าสิเต็มหรือบ่เต็มเนาะจ้ะเนาะพาตะกร้าลูกใหญ่มาวันนี้
เป็นเลยดอกเข้าไปมันดอกโอ้โหแม่ลมตรงหางมดเลยมือคอย
สวยเนาะยายเนาะ
มดสวยคุณ
มดขนาดเลยยายนี่มันคุดยำได้เจอแต่มด
ใครให้เสี่ยวขุดก่อน
<laughs>
เออโอ้ย
โอ้เรียกมด
โอ้น่ะลูกโอ้มดนี่
มดขนาดบ่ยายถอย
เอ้ยลุงเอ้ยมด
พอดีสวยเยอะเอ้ยเนี่ย
แล้วจะมึงบาน
ดินพุอีได้เนาะ
นั่งทันละมอเอ้ย ดินคือผุอยู่เนาะ
แม่นลองมือเนาะสูตรเก่า
มันก็ได้
ตากล้องเฮาจ้ะพี่น้อง น้องน้อยเอ้ยน้องเชี้ยว มือกล้องแล้วจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยว แม่ถ่ายยายก่อนด้วยจ้ะเดี๋ยว น้องเซี่ยวสิเป็นคนถ่ายแม่ลุงเองจ้ะพี่น้อง
นี่อันนี้
สวยนะยาย
งามเลยนี่นะ
หักซับ เห็นอยู่บ่ลูก
เห็นจ้า แต่ว่าบ่เห็นหน้ายายใส่
บ่เป็นหยัง
เห็นคนคุด
<laughs> เนี่ยเห็นให้เห็นตามืดยามเพิ่นเบิ่งหันกะจังหวะเอา
นี่เด้อจ้าพี่น้อง
ช่วยกันคุดเนาะจ้ะเนาะจังเลี้ยงไวเฝ้าไปหาทางอื่นจ้ะพี่น้อง
จ้า
เอาเละจะบกกุดกันเลย
เดี๋ยวเพิ่นสิเอาเนาะยายใส่เนาะ
เออเพิ่นสิเอาได้ ข้าวคุดเลย
เฮ้ย เห็นได้ลูก
เห็นจ้า
ซับแล้วนะ เห็นอยู่บ่ลูก เห็นบ่
เห็นจ้า
เนี่ยขายาวสวยขนาดจ้ะพี่น้อง ได้สุขาไปในคักขนาดเลยจ้ะ ขายาวเอายายใส่เลย
ยายใส่กับแม่ลุงช่วยกันขุดเด้อจ้ามื้อนี้
พอต้องประโยชน์นะลูกเนาะ
จ้า พ่อต้อมไปทำธุระ
ขายาวมากพี่น้อง นี่จ้ะ สวยมากเลย
ครับ
เห็นของแม่นะ
เห็นจ้า
สวยมาก พี่น้องจ้าสวยขนาดเลย
เฮ็ดบ่ได้ปลูกเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ด
ออกธรรมชาติจ้า
จ้า
สวยมากเลย งามงามจ้ะพี่น้องเฮ็ดก็ได้ ขาดท่านตัวนี้ ได้สำนี้แหละ ก็สวยแล้วเนาะน้องเชี่ยวเนาะ
จ้า
ได้ทางขาน้องเชี่ยวตัวนี้ เถิบมาใกล้ๆด้วยลูกญาติพี่น้องเพิ่นบ่เห็นเด้อ
จ้า
พุ่นน่ะสุดขา ยายได้สุดขาบ่ยายบ่ค่อยสุดขายายสวยขนาดเลย ปูน่าป๊อดพี่น้องจ๋างามขนาดเฮ็ดหน้าแรงสิงามเลยจ้ะพี่น้องสิบ่ค่อยขี้ให้เนาะสาวเนาะก็คือฝนตกห้ำเนาะฝนตกห้ำนี่เปื้อนหมดเลยจ้ะพี่น้อง สีขาวกันสิกลายเป็นสีเหล่เนาะถ้าฝนตกห้ำอ่ะ อันนี้ขาวจั๊วะเลยแหละ ขาดซ้ำได้สำนิทจ้ะพี่น้อง
น้องคิวก็เป็นคนจัดเด้อจ้ะพี่น้อง
สวยป่ะยาย โอ้ยขาดซ้ำได้ตรงนี้ สวยมากเลย คิว ดอกปวกกินลูก
เพชรเนี่ย
พุ่นน่ะป้าขายาวขนาดเลยพี่น้อง
ปาดแม่วัดกับแขนดู
ว้ายพุ่นน่ะ
โอ้
เป็นศอก พุ่นน่ะ
พ้นตะกร้าเลย
จำพิเศษตะกร้าพอได้แล้ว
ตะกร้าใบใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง
ตะกร้าใบบักใหญ่เลยจ้าวันนี้
จ้า ดอกนั้นอวบๆเลยอวบเลยจ้ะพี่น้องอวบๆมีแต่ดอกอวบ
เอาคิวเอา โอ้เอาคิวเอาเลยลูกเอาเลย ได้ได้กินพ่อมา
ใส่ใจง่ายลูกไปเร็ว สวย
ไปตรงนี้เลย เออนี่หัวใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง ครึ่งตะกร้าใหญ่ของเราแล้วจ้า เบิ่งจ้ะ มันจะสวยๆนะลูกเนาะน้องเชียวหยิบมาเนาะ หยิบมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนน่ะมีแต่สวยๆได้จ้ะพี่น้อง ไส้สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ
อุ้ยเป็นไต
ถึงหัวบ่
ชัดอยู่
ดอกเพิ่งใหญ่จ้ะพี่น้อง สวยขนาดราคาก็อวบ โอ้ยมีหมดแต่เนาะ ฟาดมันหัวเข่าเจ้าของได้แต่เนี่ย สวยขนาดจ้ะพี่น้อง
โอ้ยลุงดอกมีคิวไปต้องใส่มาม่าต้องใส่มาม่า
เออว่ะต้มก็ต้มว่ะ พี่น้องเอ้ยมีแต่ฮ้อนจากคนจะต้มใส่มาม่า
แซ่บนายเนาะต้มใส่มาม่าก็แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง
เอาเดี๋ยวเอา
ได้แล้วแหละสวยแล้ว
ดึงมาเลย
ได้แล้วยายสวยแล้ว ดึงขึ้นเลยบัดนี้ พุ่นเนาะได้สุดขาจ้ะพี่น้อง สะออนขนาดจ้ะ สวยเนาะสาวเนาะ
ตาพิฆาตอสูร
มันบ่อยู่ใกล้กันมาได้เลยเฮ็ดให้ ก็ตีมกันออกเคยน่ะ บอก
สวยขนาดนะสาว มีหมด
เอ้ยกูก็ได้เสียหมดกู เออหมด
หมดขนาดนะสาว สวย ดูนะความสวยความงามจะพี่น้องขาเป็นขาให้น้องสาวเนาะ สวยมากพี่น้องพลเนี่ย จะได้ความสวย
คิ้ว เอาไว้แกงขอบคุณค่ะ ไปกิโลบ่วะ มันจะไปรู้มัน อุ้ย ทำไมดอกนี้มันขึ้นแบบนี้วะ
สวยเนาะยายเนาะ ดินพุเลยขุดง่ายถ้าดินอันบ่พุเลยขุดยากเลยจ้ะพี่น้อง ป้าความงามจ้ะ สะออนเด้อจ้ะพี่น้องพี่น้องได้อันสะออนน้ำสาลุงอยู่บ่จ้ะ อือ หัวคิดหัวคอมนะ เอ้า เป็นจะขุดจ้ะพี่น้องกำลังสาโอ้ยอันซับซ้ำสาเอ้ย ปีนหักขา สวยมาก คิวบ่เฮ็ดลูก
มีดบาดมือเด้
อ้าว ได้ขาแล้วก็บ่ได้ซับ ขายาวขนาดจะพี่น้อง ดีแต่ดินบ่เหนียวเนาะยายเนาะ เปลี่ยนกันขุดเด้อจ้ะพี่น้อง ขนาดดินบ่เหนียวก็ยังซอยกันขุดจ้ะ อีกรีบนึงบ่ค่อยเข้าเนาะสาวเนาะ
มันต้องเจียใหม่เนาะ
ต้องเฮ็ดใหม่เนาะ
เมื่อยได้เสียมบ่เข้า แม่นคงบ่ต้องว่าอีกเนาะ
แม่น เสียมบ่เข้า เมื่อยได้ขุด ปานชาวไร่ชาวนาพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องนี่ ซอยคิ้วลูก บนจ้ะ ขายาวๆจ้ะพี่น้อง
ว้า
ยาวมาก สองเลย ขึ้นไหม ขึ้น ขึ้น อ้าย สวยๆจ้ะพี่น้อง น้องคิวถอยลูกหน่อย ถืกเสียมยาย
ลุยขึ้นฟ้า
ขา จับตัวนี้ ขึ้นไหม โอ้ย โอ้ย สุดขาจ้ะพี่น้อง สวยขนาดเลย
ล้น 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 ล้น
ดินพุแล้วเอาง่าย ถ้าดินบ่พุ โอ้ย พี่น้อง พอแห้งเลยจ้ะ เป็นดินทรายน้ำสาว ยาวมาก ตัวนี้ได้สามีเลย ครึ่งต่อครึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ได้สำนี้แล้วจ้ะ สวยคือเก่าเนาะ
ตัวนี้ออกมาแต่หัวจ้ะพี่น้อง
โผล่บ่บิดอย่างบ่น้องเชียว นี่ ได้สำนี้แล้วจ้ะ
ปวกกิน
เห็นหรือยัง
เห็น เห็นแล้ว
โอ้ย
เห็นแล้วจ้ะ
เอาน้องคิวเก็บลูก
ตื้นตัวนี้
ตื้นอยู่ทางนี้สาว
ล้น
สุดค่ะ
ตื้นกระถอนยากอยู่เด้แต่
ขายาวอยู่ตัวนี้ ไปเอามุมพุ่นมานี่
ไป
ขุดผิดเลยจ้ะพี่น้อง ดังกรอกเนาะ ลืมติ
โอ้
สั่น
งามขนาด
งามละโพนนี่ สวยมากพี่น้อง ใหญ่ๆ บวกค่ะ อุ้ย ได้สำเนียงจ้ะ ข้างล่างเหนียวไม่ใหญ่ข้างตัวนี้
ค่ะจะเป็น
เหลือสามดอกสุดท้าย
เกือบเต็มตะกร้า
เห็นไหม
เห็นจ้า
สามดอกสุดท้ายพี่น้องจ้า
มาไม่ออกเนาะ เห็นเลย
เฮ้ย
จำไม่ได้ยาย สวยแล้วเนาะ จำไม่ได้
จ้า
รัดกล็อกและขาดแล้ว ได้สำนีแหละ
แล้วดอกสุดท้ายเลยจ้ะพี่น้อง
สวยขนาด นี่จ้ะพี่น้อง สรุปผลงานของเฮาจ้า ได้หลายขนาดนี้จ้ะพี่น้อง เต็มตะกร้าใบใหญ่ของสาวลุงเลย พวกข้างล่างก็ยังได้จ้ะ ประมาณสัก 3 โลได้เนาะยายเนาะ 3 โลน่าจะได้ เพราะว่าดอกสวยมากจ้ะพี่น้อง สาวลุงว่า 3 โลหนาบ่ หนาบ่หลุดจ้ะ จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวต้อมออนิวแชนแนลด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า FC ใหม่และ FC เก่าจ้ะพี่น้องจ้า ที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจ สาวลุงกับบ่าวต้อมนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ในบ่าวต้อมออนิวแชนแนลจ้า สวัสดีจ้ะพี่น้อง
<laughs> สวัสดี
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ
จ้า สาวลุงเหื่อแตกเลย สวัสดีจ้า